กุ้งสุธิราชหน้าเสียแสดงลิเกอยู่ดีๆโดนชาวบ้านโวยจนทำการแสดงต่อไม่ได้ กุ้งสุธิราชหน้าเสียแสดงลิเกอยู่ดีๆโดนชาวบ้านโวยจนทำการแสดงต่อไม่ได้ ทำเอาเดือดสนั่นโซเชียลเมื่อเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีทริน part หก โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นยังวัดแห่งหนึ่งเมื่อเจ้าอาวาสจัดให้มีคณะลิเกดังเล่นในงานครบรอบห้าสิบ ปีของเจ้าอาวาสก่อนมีปัญหาส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านจนเกิดการถกเถียงกันของชาวบ้านที่จะดูลิเก และชาวบ้านที่ไม่พอใจลิเกส่งเสียงดังจนสุดท้ายคณะลิเกเล่นต่อไม่ได้ ต้นสายสายปลายเหตุของเรื่องราวดังกล่าวคือเจ้าอาวาสจัดให้มีลิเกฟรีมาให้ดู แต่ติดปัญหาส่วนหนึ่งที่เสียงดังรบกวนชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ยกเลิกการแสดง จึงมีชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่พอใจที่ไม่ได้ดูลิเก ผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยให้ชาวบ้านทั้งสองฝ่ายด้วย ผิดถูกในการจัดงานหรือมหรสพต่างๆคุยเคลียร์ให้ชาวบ้านพึงพอใจทั้งสองฝั่งด้วยก่อนชาวบ้านจะตีกัน โดยเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานวัดที่วัดจัดงานครบรอบห้าสิบปีของเจ้าอาวาสมีลิเกกุ้งสุธิราช ทำให้ชาวบ้านทุกคนก็มานั่งดูแต่จังหวะที่วงดนตรีกำลังแสดงอย่างสนุกสนาน หมู่บ้านข้างๆได้ร้องเรียนแล้วโพสต์เฟซบุ๊กต่อว่าวัดแล้วให้วงดนตรีหยุดเล่นชาวบ้านมีความรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ชาวบ้านไม่พอใจที่ไม่ได้ดูลิเกของคุณกุ้งเป็นงานครบรอบห้าสิบปีของเจ้าอาวาส ซึ่งเจ้าอาวาสเป็นคนจ้างมาให้ประชาชนได้ดูโดยไม่ได้คิดเงินแม้แต่บาทเดียวแต่บุคคลในหมู่บ้าน บางส่วนโพสต์ว่าวัดทำให้ชาวบ้านพื้นที่บางส่วนไม่พอใจอย่างมาก ด้านชาวบ้านที่ไม่พอใจลิเกส่งเสียงดังก็โพสต์ระบุว่าไม่อยู่ตรงนั้นไม่ได้เดือดร้อนก็พูดได้ วัดอื่นยังไงไม่รู้วัดนี้จะงานทุกสามเดือนจัดทีเก้าวันสิบวันทำให้ลูกเด็กเล็กแดงนอนไม่ได้ ทำให้ชาวบ้านบางส่วนเดือดร้อนมากอย่างไรก็ตามในเพจลิเกกุ้งสุธราชวิรดาวงเทวันได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า กราบขอโทษแฟนๆที่ตามไปให้กำลังใจกันมากมายที่วัดหัวกระบือด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถแสดงต่อได้จนจบเพราะถูกร้องเรียนเรื่องเสียงที่ไปรบกวนบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ติดกับวัด เราเป็นศิลปินก็ทำตามหน้าที่ที่เขาจ้างมาเราก็ทำหน้าที่ในส่วนของเราแล้ว ส่วนของบ้านกับวัดที่จัดงานก็ขอให้หาทางออกร่วมกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ถือว่าเป็นงานแรกที่เพิ่งเจอแบบนี้ก็เป็นงงนิดหน่อยครับ แต่ก็ขอขอบคุณแฟนๆที่เสียสละเวลาเดินทางมาให้กำลังใจกันนะครับไว้พบกันใหม่งานหน้า หวังว่าคงไม่เจอแบบนี้อีกแล้วครับ